สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเหมือนเดิมนะคะ ในการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ส่วนภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมกำลังพลจิตอาสา ออกให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย จากกรณีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ ทั้งนี้ได้จัดยานพาหนะรับส่งประชาชน ที่เดินทางเข้าออกในพื้นที่หมู่บ้านเมืองเอก และมหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งปัจจุบันนะคะได้นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาดำเนินการติดตั้งทำให้ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง ใกล้กับเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งยานพาหนะขนาดเล็กสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติ ณ บริเวณพื้นที่เทศบาลตำบลหลักหก อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดี ชุดตรวจก็ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ ตลาดอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เดี๋ยวไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ